จนใจสอบมอมาอีกหน่อยพรเทพคงดม เหม็น
ไอ้เวรร้องแล้วไปเลยนะ
หลงเมียมากมาย
ใช่
ใจโสมอง
พอบอกให้หยุด
อีกหน่อยก็คงดมแก้มเมีย มันมาคลอเคลียเป็นคู่ อยู่เสียกับผู้ เป็นพ่อ
แล้วร้องเรียกราชครู ให้ออกมาดู สิทธาน ดูลูกเรา ราวราน ดูกล่าวขาน เรือคอ
ไม่เคยคองครันกล่าวราชครูตอนนี้ก็อยากจะรู้เรื่องราวเอ๊ะมีเรื่องอะไรในโปรดจงเล่ารีบเอ่ยข่าวหัวข้อ
ไม่ยอมสอง มันย่องเข้ามาหมายที่จะฆ่า เมียรัก เรามาที่นี่เจอในตำหนัก ช่างร้ายยิ่งนักเชียวนอ
มีคนเสนอพ่อก็รีบสนอง
ใช่
ว่าหลงกันแต่คอเน่าเน่า
ใช่
พอเขาเสียชื่อลือกันจนเท้าพ่ออย่าคลอเคล้าลูกคอ
พระทรงพิโรธโกรธจัด
เรื่องจริงนะพี่
คราวนี้ก็ไม่อาจอภัย ดูหรือลูกเราช่างกล่าวร้าย จะไม่ยอมให้ใคร มาขอ ไอ้ลูกไร้ค่า ชะตามึงขาดและจะครู
พี่ค่ะ
เป็นพระจักฆ่าเชือดคอ
เสด็จพ่อ
เอาไปหัว
รอพ่อ
นี่นะท่านผู้ชมหลงไหลชัยชรจนคอหัวไปจินตราสันทอง
เอาไปให้พ้น
จึงสั่งเพชฌฆาตราชมันนำฉัตรชัยไปประหารชีวิต
ฉันจะหาทางช่วยเสด็จพี่ให้ได้ เสด็จพี่ รีบไปตามเสด็จแม่เลย
หน้ามืดตามัวไม่รู้ใครเป็นใคร